กินอะไรคะ
Tomato.
อร่อยไหมลูก
แม่มันมีน้ำไหม
อืมกินเลยดูจุ๊บๆเลย
ได้ยินจบแจ๊บเลย
เหรอ
อืม
อืมกินดีๆค่ะ What is this?
Tomato.
จะแม่เจอ
สีอะไรคะ
แม่
อืม
Red ถ้วยนี้สีอะไรคะ
Yellow.
จนโดกับก้าว
<laughs>
อืม
เนื้อกำลังดีเลยนะนี่
ใช่ไหมคะ
ดึงดึงดึง
กินเยอะๆแล้วจะเป็นยังไงบ้างคะ
ตาสวย
ผิวล่ะ
ผิวสวย
อืม
เฮ้ย กินมะเขือเทศเยอะจะผิวขาว
เหรอคะมานั่งดีๆค่ะใกล้ๆน้องหน่อยอืม
แม่ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ
อืม
อืมกินให้เสร็จก่อนเลยเร็ว
ทำไมมันเป็นสิวอ่ะ
อืมไม่ใช่สิวมันโดนน้ำนานมือมันเหี่ยว
เหรอ
อืม
ลองขยับสิโอ้มาเฮีย
<laughs>
บางห้างเอ้ย
ไหน
แม่อันนี้มันมีอะไรอ่ะ
ไม่มีค่ะเป็นมันยุบเฉยๆ
ค่ะ
อืม
แต่มันยืมได้ไหม
อืม
อืม
ใช่ปะ
มันมีน้ำด้วย
อืม
ว่าทุกคนต้องกินผักเยอะๆ และจะแข็งแรง
อืม
มีแคลเซียม แล้วก็มีประโยชน์
วิวิตามินมีวิตามิน
มีวิตามินแล้วก็มีประโยชน์ แล้วก็มีแคลเซียม
อืม
กินนมจืดเยอะๆจ้ะ
ข้างเที่ยง
อืมหมดยังคะ
มาแล้ว
ไหนไพลินลูกสุดท้ายดิ
หมดแล้ว
โจเมโจหมดแล้วค่ะอ้ำเลยอ้ำ
อร่อยแล้วมีประโยชน์
บายบาย
มีแต่ลูกอันจืดๆ